อ่ะต่อไปย้ำห่างปลานะครับ สีดำ สีดำนี่เป็น control นะครับ แล้วก็ นี่เราผมไม่มีครีมย้ำนะครับครีมย้ำพิเศษเห็นไหมครับเนี่ย สั่งมาพิเศษแล้วก็ใส่ไป กดให้แน่นเลย กดให้แน่นเลย กดให้แน่นแล้วก็อยู่เห็นไหม อยู่แน่นเปี้ยเห็นไหมครับห่างปลาแน่นเปี้ยดึงไม่อยู่ ต่อไปก็ใส่ลายใส่ลายก็สีแดงครับ control ก็สีแดงลายก็สีแดงนะครับ ย้ำไปมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับผมมองไม่เห็นละ ย้ำจนสุดแรงไปแล้วก็ ปลดไงวะจำไม่ได้ละ โอเคอันนี้ย้ำสุดแรงครับปลด ดึงดึงดึงดูก่อนโอเคดึงไม่ออกก็แสดงว่าใช้ได้โอเคต่อไปก็ ใส่ลายนิวตันใส่นิวตันสีฟ้านะครับ นิวตันสีฟ้า ใส่ไปเดี๋ยวใส่ไปเหมือนเดิมครับ ย้ำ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 ลงไปจนมึงมีแรงกดไหมอ่ะมีแรงกดไปครับโอเคช่างจะเมาหน่อยนะครับ ดึงดึงดู ดึงไม่ออกก็โอเคใช้ได้ตัวนี้ก็ใช้สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวดูนี่ผมเก็บเห็นไหมเก็บไว้ในนี้เลยนี่ ฟ้าดูสิ โอเคสีฟ้าของเรา แต่ใส่กาวครับ ใส่กาวก็แน่นเปี้ยเหมือนกันโอเคต่อไปก็ใส่ ไหนอะ เอาไม่โดนไม่โดน <laughs> มัวแล้วช่างกู เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคลองแล้ว สายโผล่ไหมครับสายโผล่นิดนึง ย่ำลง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 ก็ ย่ำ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 เข้าไปโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเควันนี้ นี่ดึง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  โอเคเรียบร้อยครับช่างดุ่ยครับ